เรียบร้อย ปักธง ลงมาทำไมเนี่ย ลื่นครับลื่น อู้อู้ ไป โอ้ยเนาะ ตาดนะเอกตาดไว้ไหน เที่ยงแล้วครับ จะได้ พักเที่ยงกันอีกแล้ว แดดออกเปรี้ยงๆเลย เอาอันนี้จะไปรอดไหมเอา ฮะ สอง หิวข้าวยัง เออ เอาอีกเที่ยวหนึ่งเหรอ เนาะ รอดไหมรอดไหม เออ เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไปได้เสย เลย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  เดี๋ยวนี้หน่อย โอ้ ลุงไม่ได้กี่ใบ
สองเที่ยวเนี่ย
สองใช่ไหม เอา ยกดำทำไมอ่ะ โอ้ยกดำเอง กลัวลื่น โอ้แกกลัวลื่นครับดูดิดูเอาเฮ้ย โอ้ยพี่เอนี่ฉลาดเหมือนตาบ้างนี่ นี่ อ้าว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราตายดันให้ <laughs> อ้าว ไอ้ ว้า ไม่รอด โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลูบถนนไว้หน่อยเอ็ก อ่า นั่นแหละ จะได้ให้รถดำมันวิ่งง่ายๆหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้แดดออกมันก็มีดินแห้ง ดินที่มัน มันแบะออกขึ้นมามันแห้งเราก็ลูบไว้เลย มันจะได้เอาดินแห้งผสมเข้าไปข้างในด้วยมันจะได้แน่นครับ รถไถต้องพยายามลูบเรื่อยๆครับ และ ว้า มวนดีครับ เดี๋ยว เออดูม้วนว่ะ ไอ้มีดนี่ม้วนดีมากเลยครับ เขาบอกว่าใบดันของไคเฮงหลีใช้ดีครับ ดีสมชื่อจริงๆครับ ตัวนี้เป็นใบดันหน้าของชุดไคเฮงหลีนะครับ คนเล่นรถไถเท่านั้นถึงจะรู้ครับ ว่า ใบดันยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนใช้ดีครับ ผมก็ได้ยินเขาพูดว่าใบดันหน้าไคเฮงหลี แล้วก็ผานหลังพวกผานเจ็ดของ ไคเฮงหลีก็ใช้ดีครับ อันนี้เจอ นี่แหละครับเจอกับตาจริงแล้วมันดันม้วนดีมากเลยครับ ดูอะ ของแต่ละยี่ห้ออาจจะทำมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่รู้ๆคือ คนใช้งานรถไถเขาเขาพูดกันนะครับว่า ต้องเอาของไคเฮงหลีนะใบดันหน้าอะไรประมาณนี้ครับ นี่ ยัง ลูบไปเลย อ่า แล้ว ละ นี่เลยนี่สลบมาเลยนี่ ถ้าเราไม่ดันไว้เดี๋ยวฝนตกมามันจะอมน้ำนะ เนี่ยไอตัวที่ขี้ดินมันโผล่เนี่ยเราต้องสโลปไว้เลย เก็บไว้ให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยว นี่ละ สุดจัดไปเลยน้อง นี่ต้องแบบนี้แหละ ฝนตกมามันจะได้ไม่อมน้ำมันไหลลงไปนู่นเลย อู้อุ้ยไม้ เฮ้ยไม้ อันตรายนะไม้แบบเนี้ย มันสามารถไปทิ่มแผงหน้ารถไถได้นะครับ คนขับก็มีเสียวนะเพราะว่ามันสูงครับตัวนี้มันชัน เออแบบนี้แหละพอ ข้างๆไม่ต้องเอาไว้แมคโคร ไว้นี่กล้าเว้ยเฮ้ย ดูเอก วะ อู้ เอกเองไม่กลัวตกไงวะ อู้หูอู้หูอู้ อุ้ย เฮ้ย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  โอ้อะ เสียวแทนเลย โอ้ ไอ้นี่มันไม่เสียวหรือไงวะ ไอเรานี่เสียวแทนเลยอะ หักเลยมอหักเลย หักมานี่มอดหักมานี่ หักมานี่ หักมานี่เลย อ๋อ จอดฟรีก๋วยเตี๋ยวเด้อ ประมาณทิว ไปไม่ได้ตัวสามเที่ยว อ๋อรอดไหมรอดไหมมอด มอดเองจะรอดไหมมอด มอด มอด แม่มอดเรียบร้อย ฮ่าฮ่า ตกหลุมแล้ว ยกดันหมดเลย ยกอีก เรียบร้อยแล้วแม่หมอเลย ดันตูดคือเก่าครับ ไป เที่ยว กี่เที่ยว จอดกินก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อ ดังอะไรวะกลิ้งกลิ้งวะคันนี้ไหม อ้าวธงยังจะรอดไหมนี่ ธงรอดไหมธง รอดไหม เออ เอ้ยเกือบอยู่ โอ้ไปได้เสย โอ้เอ็กระวังเอ็กระวัง เดี๋ยวตกนะเว้ย โอ้ คนขับไม่เหนื่อยเลยครับแบบนี้ครับ ไปหิวข้าวแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่ไหวแล้วหิวข้าวแล้วสวัสดีครับผม